ระวังให้ดีนะ
กุหลาบสู้ๆนะ
ระวังนะ
ใจเย็นๆ
โทษเพื่อน
สะเกิงมนสำรอง ร้องรับ
กุหลาบขยับ ย่นยอ
นี่มังคยอ มันใส
มีอะไรเหรอเพื่อน
นี่อยากโดดใส่ นี่เตะเสย นี่เพื่อนคู่คิด มิตรคู่เคย นี่ขอเปิดเผยตัดพ่อ
เฮ้ย ใจเย็นมังคยอ
ได้สิจ๊ะ
กุหลาบมาดิเถอะ เข้ามา
เข้ามาก่อนกุหลาบ
เอา
ให้ผู้ชายเขาสู้กันเข้ามา
ขอเราบ้างได้ไหมเพื่อน
อ๋อ
ยังไม่ได้ลองกับใครเลยเนี่ย
ถ้าเป็นความประสงค์ของเพื่อนมังคยอ เราสะเกิงมนก็ไม่ขอขัดละกัน
นี่อย่าทำเกอ
ไอ้เพียว
ร้องบอกเกอเก่า ว่านาย กับเรา ดีกว่า
คิด จะชี้ช่อง ลองวิชา เธอเลย ถ้ากล้ามาก่อ
นี่บอกสะเกิงมน เกอเก่า เฮ้ย นาย กับเรา ดีกว่า
คิด จะชี้ช่อง ลองวิชา เธอเลย หากกล้ามาก่อ เธอเลย หากกล้ามาก่อ
งั้นกูไม่เกรงใจ นี่ใส่ จังๆ
ใจเย็น นะเพื่อนมังคยอ
ไม่ยงไม่เย็นกันแล้ว ยังไงยังไงวันนี้
ใจเย็นๆ
ข้า มังคยอ จะประลองกับเจ้าสะเกิงมน
เอาสิวะเพื่อน หากมาดแม้เป็นความประสงค์ของเพื่อน เราสะเกิงมนมิขอขัด
งั้นก็เข้ามาเถิด
เพื่อนกันทั้งนั้นใจเย็นก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นนะ
เลยไหม
เฮ้ย
ค่อยนะจ๊ะ
โอ้โห
ฉันดูแล้วแปลกๆไงก็ไม่รู้กุหลาบว้ายแปลกมากเลย
ใจเย็น
กุหลาบ ไม่ห้ามหน่อยล่ะ
ซ้อมนะเพื่อนนะ
ซ้อมใจเย็นๆแค่ซ้อมนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยนะพี่
เฮ้ย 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 เอ้ยเอ้ย
พี่มังคยอเบาๆหน่อยสิพี่
กังวลระวังเพื่อน
เบาๆหน่อยเพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้น
เข้ามา
เฮ้ย
เอ้ย เตรียมรับให้ตายเถอะมึง เอ้ย
หยุดนะมังคยอ
ว้ายมาแล้ว
ครูมาครูมา
มาแล้ว เหลืองมาเลย พ่อเหลืองมาเลยนะพ่อ
บอกสิทธิ์ทั้งหลาย อย่าใจร้อนหยุดฟัง ครูก่อน แล้วกัน
สิทธิ์ไหว้จากครู
จะดีไม่ดี มันอยู่ที่สันดานรู้เช่น แตกฉาน ชูช่อ เราควรคึกคัก รักสามัคคี
ครับครู
แล้วไฟดี ปองดอง เราต่าง
ครับครู
เป็นพี่พวกพ้อง เราต่าง เป็นน้องเชียวหนอ ครูใหม่ ปิดกันรักสิทธิ์กันทั้งกลุ่มแค่นี้ก็ภูมิใจพอง
ฉันไหว้จ้ะครู
มังคยอ สิ่งที่ครูเคยสอน เคยเตือน วิชาความรู้ทั้งหมดทั้งมวล ต้องเก็บไว้ เพื่อประคองชีวิตตัวเอง เมื่อยามเกิดศึกเกิดภัย มีวิชาไว้ป้องกันตัว มิได้มีไว้ทำร้ายใคร แต่สิ่งที่ครูเห็น กระบวนท่าเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นท่าไม้ตาย ซึ่งที่จะเอาไว้สำหรับเอาชีวิตศัตรู แล้วไฉนถึงเอามาใช้กันณสถานที่นี้
แต่ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับครู สิ่งที่ผมทำไป ผมก็แค่เบื่อ เบื่อที่จะซ้อมดาบไม้ มันเหมือนเด็กนะครู ศิษย์ก็เลยอยากใช้ดาบจริงบ้าง
ครูครับ อย่าถือโทษ เอาความผิดเพื่อนมังคยอเลย ด้วยความเต็มใจของศิษย์เอง
เห็นไหมล่ะครู
ต้องการอยากจะใช้ดาบจริง หากมาดแม้น การประลองเพลงดาบเพลงทวนในครั้งนี้ อาจจะใช้ท่าไม้ตายล่วงเลยไปบ้าง
ไม่นั้นฆ่ากันตาย
วอนขอให้ครู จงอภัยให้กับศิษย์ด้วยเถอะครับ
ช่วยโบ บาเพียว ไอ้สเกิร์มอง
ครับ อยากแค่ไหน
มึงไออะไรนักหนาเนี่ย
<coughs> ตื่นเต้นครับ
ครูเห็นศิษย์ทุกคนนะรักกัน มันก็เป็นความสุขสำหรับครูแล้วเอาแต่ทุกคนนั่งให้เรียบร้อย
ครับพ่อครู
ครูมีเรื่องที่อยากจะถาม
ไปทางนู้นแล้วมึงอะ นั่งด้วยได้ไหม ขอนั่งด้วยดิ
กุหลาบลูกพ่อ
จ๋า
ฝีไม้ลายมือเป็นยังไงบ้าง
โถพ่อถามอะไรแบบนี้ล่ะจ๊ะกุหลาบน่ะเป็นลูกสาวของพ่อฝีไม้ลายมือก็ต้องสุดยอดเลยละสิจ๊ะ
ต้องอย่างนั้นสิลูกสาวพ่อ ไอ้สเกิร์มองไม่ต้องเสือก
ครับ
พ่อลูกเขาจะคุยกัน
ได้ครับ
ศิษย์ทุกคนก็ล้วนแต่มีฝีไม้ลายมือทุกคน แต่เมื่อยามศึกยามสงคราม ยามที่จะต้องไปรบปะเจอเจอเราศัตรู ครูขอถามหน่อยเถิด มังคยอ
ครับครู
ถ้าเจอศัตรูหรืออยู่ในสมรภูมิรบ อาวุธที่สำคัญที่สุด เจ้าคิดว่าคือสิ่งใด
โธ่ครูก็ถามมาได้ครูคิดยังจะถามผมเนี่ย
เอาก็ถามนี่แหละ
ระเบิดครูระเบิด
ระเบิด
ผมบอกเลยว่าลูกเดียวตุ้ม หายหมดครู
จะเอาระเบิดไปเลยเหรอ
หายหมดยังไงก็หายครู
เอาเอาเอา แล้วเจ้าบาเพียวเล่า
ส่วนข้าบาเพียวคิดว่า ดาบคู่ น่าจะสู้อย่างคล่องตัวที่สุดครับ
อืมดีดีดี ช่วยโบล่ะลูก
ส่วนฉันคิดว่าน่าจะเป็นทวนจากครูเพราะมันยาวดี
ทวน อ๋อเอาไว้คอยกันศัตรูได้
เอาไว้ไกลๆเลยครู
และสเกิงมองล่ะ
โอ้โถครูถามไอ้หมองเหรอ
เออ
ไอ้หมองรู้เลยสิ่งสำคัญที่สุดเลยในสนามรบ
อะไร
น้ำตาลครับครู
น้ำตาล
อ้าว
ไอ้ว่าเองจะเอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ
ครูคิดดูน้ำตาลนี่ทำกับข้าวก็ได้ถูกไหมครับ
อืม
และในขณะที่ว่าข้าศึกเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่เราเอาน้ำตาลไปโรยรอบค่ายมัน แล้วมดชอบกินอะไรมดชอบกินน้ำตาลมดมันก็จะออมากินน้ำตาลกันและในขณะที่ออกินน้ำตาลมดมันก็ต้องไปกัดศัตรูทีนี้แหละมันก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหมดเรี่ยวหมดแรงสู้เราไม่ได้แล้วครู
โอ้นี่ความคิดเจ้า
ไปเอาความคิดมาจากไหนวะเนี่ย
ดีมากเลยอ่ะ
อาจอ
เอาละเอาละ
ผมเฉียบ
ต่างคนก็ต่างความคิด
ฉันชอบอ่ะ
และเจ้าล่ะสเกิงมน
น้ำตาล
เมื่อยามออกศึกออกสงคราม หรือว่าเจอเราศัตรู อาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้าคือสิ่งใด
สำหรับศิษย์เองจะครู ทั้งดาบทั้งทวน ก็เป็นสิ่งสำคัญต่อการออกศึกออกสงคราม แต่ครั้นว่า หากมีพละกำลัง แต่ขาดด้วยเชาวสติปัญญา ศิษย์คิดว่า คงไม่มีเหตุผลสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนี่ก็คือ สติปัญญาจากครู
ความคิดเจ้าดี นี่
ลุงนี้ตอบสติปัญญาตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว
ศิษย์ของครูทุกคน จำไว้นะ การที่มีศึกมีสงคราม อาวุธนั้นเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ที่ทำให้เราป้องกันเนื้อป้องกันตัว แต่อย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือสติและปัญญา เมื่อมีปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่น เอาล่ะ
จ๋า
เอากุหลาบ
พ่อถามไปมั่งแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นกุหลาบขอถามพ่อมั่งได้ไหมจ๊ะ
ถามเลยกุหลาบ
อยากจะถามอะไรลูก
กุหลาบอะสงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าทำไมพ่อถึงตั้งชื่อกุหลาบว่ากุหลาบเหรอจ๊ะพ่อ
โถกุหลาบลูกพ่อ พ่อเนี่ยมีเจ้า มาเป็นเวลาเนิ่นนาน เลี้ยงเจ้ามาแต่เพียงลำพัง คลอดเจ้ามาเจ็ดวันเท่านั้นแม่เจ้าก็ตายจากไป สิ่งที่สวยและสำคัญที่สุดสำหรับพ่อ นั่นก็คือเจ้า พ่อจึงได้ตั้งชื่อเจ้าว่ากุหลาบ กุหลาบเนี่ยมีความหมาย ที่จะใช้สำหรับผู้หญิง เพราะกุหลาบ ทั่วไปย่อมมีหนาม กุหลาบเอ้ยจำไว้นะลูก เจ้าอย่าเป็นกุหลาบซึ่งไร้หนามนะลูกนะ
จ้ะพ่อกุหลาบจะจำไว้นะจ๊ะ
แล้วฉันน่ะพ่อ ทำไม
ซ่อนกิน
ทำไมถึงตั้งว่าซ่อนกลิ่นน่ะพ่อ
อ้าวไม่รู้จริงๆเหรอ
งงมากเลยบ้งมากเลยอ่ะพ่อในหัวมันบ้งไปหมดเลยอ่ะ
เอ๊ ซ่อนกิน
ปวดหัวเลยพ่อ
ไอ้ สเกิงมอน
ครับ
มานี่สิลูก
ครับ
สงสัยจนกินข้าวไม่ได้เลยมันบ้งไปหมดเลยอ่ะพ่อนอนไม่หลับเลยอ่ะ
เอ
งงอ่ะ
ครับ
เขาสงสัยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าซ่อนกิน
เธอรู้ไหมอ่ะ
แปลความหมายว่ายังไงบ้างลูกเอ้ย
ซ่อนกินแล้วพ่อ
อืม
ไอ้หม่องเนี่ยจะแปลความหมายให้ฟังนะพ่อนะ ซ่อนกินเนี่ย เปรียบเสมือนขี้
ฮะ ทำไมต่ำจังล่ะ
แต่เราเนี่ย
เออ
เอาลูกเหม็นไปไว้ในห้องน้ำ
อืม
แล้วมันด้วยความที่เก็บกลิ่นไว้
เออ
จะไม่ได้กลิ่นขี้เลยจะได้กลิ่นแต่ลูกเหม็นถูกไหม
นี่ไม่ใช่
นั่นแหละ อะไรเรา
อืมไปว่าเพื่อนอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
ซ่อนกลิ่นเนี่ย ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันนะลูกนะ
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอพ่อ
แต่ดอกไม้สำหรับคำว่าซ่อนกลิ่นเจ้าเห็นไหมเมื่อยามที่ไปอยู่ตามงาน ที่เป็นอัปมงคลหรือว่างานศพ ส่วนมากเขาจะเอาดอกไม้ซ่อนกลิ่นเนี่ย
อืม
ไปประดับในตามงานอย่างพวกนั้นจริงๆแล้วเจ้าก็ไม่ผิดอะไรกับศพ
อ๋อ
ที่ตายแล้วนั่นแหละลูกเอ้ย
อันนั้นมันดอกไม้จันทร์ไม่ใช่เหรอพ่อ
เอาล่ะครูแย่เล่น
ไม่ยุ่งแล้ว
นี่
ชอบว่า
ศิษย์ทุกคน
ว่าว่าคนอื่น
ครับ
ฝีไม้ลายมือซ้อมกันไว้ดีแล้วแต่วันนี้เลิกซ้อมก่อนแล้วก็ไปทำตามหน้าที่ที่ครูได้สั่งสอนเอาไว้ กุหลาบ
จ้ะพ่อ
เสื้อผ้าของพ่อเนี่ยเยอะแล้วเจ้าไปซักให้พ่อหน่อยนะที่ท่าน้ำ
ได้จ้ะ
ไปกับซ่อนกลิ่นเขา
เดี๋ยวรีบไปแล้วรีบกลับนะจ๊ะกุหลาบไปซักผ้าก่อนนะพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวสะเกิงมนไปไปตักน้ำนะนะครับพ่อครู สะเกิงมนไปตัก
จะไปตักน้ำขึ้นมาทันทีเลยไง
ไปตักน้ำนะจ๊ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะ
เอาละสเกิงบนไอ้มองไป
ครับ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 
ส่วนเจ้าสามคน อยู่ตรงนี้ ฝาดลานซ้อมให้เรียบร้อย และตอนเย็นๆค่อยมาพบกันเดี๋ยวครูเองเนี่ยไปเข้าพักก่อนเย็นกลับมาเมื่อไหร่ตรงนี้ไม่เรียมพวกเจ้าโดนทำโทษรู้ไหม
ครับครู
ครับครู เก็บฝาดให้เรียบร้อยเราต้องฝาดตรงนี้แล้ว
เอาแล้ว ราชครูสั่งไว้ให้เราฝาดลานอยู่ตรงนี้ แล้วเพื่อนจะไปไหน โหไม่ไหวเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไรเพื่อน
ปวดท้องเพื่อน
ปวดท้องอะไรกันตอนนี้เมื่อสักครู่ยังเห็นซ้อมฝีไม้ลายมือได้ดีอยู่เลย
ไม่รู้อยู่ดีท้องมันเสียขึ้นมานะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนสองคนยังไงฝาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาช่วยฝาดตามหลังนะเพื่อนนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เพื่อนต้องมานะเพื่อนเดี๋ยวเรา
มามาแป๊บเดียว
เดี๋ยวเรารอนะเพื่อน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ฝาดเลยฝาดเลยเดี๋ยวมา
ให้ฝากกันสองคนเหรอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ชเวโบคิดไหม
มาเพียว
ว่ามังคยอเนี่ย มันมองกุหลาบแปลกๆ
อย่าว่าแต่เพื่อนคิดเลย เราเองก็มองดูรู้เหมือนกัน มังคยอนี่ มองกุหลาบแปลกใจพี่กล เราเกรงว่า กุหลาบ จะทำให้พวกเราต้องทะเลาะกัน
เจ้าอย่าคิดมากไปเลย ข้ารู้นิสัยมังคยอดีเอาอย่างนี้เพื่อนหน้าที่คือหน้าที่ ราชครูสั่งให้กวาดลานไปเอาของมากวาดลานกันเถอะเพื่อน
เดี๋ยวเราเอาไม้ฝาดมาฝาดกันเพื่อน
ไปเพื่อน
พี่
อะไรกุหลาบ
รีบซักจะได้รีบกลับไง
ก็พ่อเนี่ยใช้จังเลยวันแล้ววันนี้พี่ก็เล็บเพิ่งจะทำมาแล้วก็พ่อให้มาซักผ้าเนี่ย
เพิ่งทำเล็บเหรอ
ก็ทำเล็บมาอยู่แล้วถ้าเล็บพี่เสียจะทำยังไงอ่ะ
แหม ทำเพื่อพ่อนะอย่าบ่นเลย
พ่อนี่ใช้ไม่ดูเวลาเวลาเลยอ่ะแล้วคนเรานี่นะก็ต้องสวยใช่ไหมล่ะแล้วให้มาซักผ้าเนี่ยมัน
ค่อยๆนะพี่
มันจะหายไหมอ่ะกุหลาบเนี่ยพ่อก็อะไรก็นักหนาก็ไม่รู้
ใจเย็นๆนะอย่าบ่นนักเลยพี่อ่ะ
น่าเบื่อไปหมดว้ายตายกุหลาบอ้าย
พี่ จะตายแล้ว
ดึงพี่กันไปสิ
พี่
โอ๊ย ตกน้ำเลยอะ
โอ้ยไม่สวยเลย
เปียกหมดเลย ซักผ้าก่อน
โหทำยังไงเล่า
ที่หลังบอกพ่อเลยนะว่าให้ไปจ้างเขาซักเพราะพี่ก็ขี้เกียจเหมือนกัน
ดีๆ แหมพ่อมีลูกสาวตั้งสองคนจะไปจ้างคนอื่นซักทำไม
ไม่เอาหรอกพี่ก็ไม่ทำหรอกนะพี่ก็เหนื่อยเป็นนะเนี่ย
ซักซักไปเถอะพี่
แดดก็ร้อนอู้ตายแล้วเหงื่อไหลใครย้อยไปหมดเลย ไม่เอาหรอกนะนี่กุหลาบรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าถ้าวันนี้พี่ต้องไปธุระว้ายเฮียกุหลาบ ช่วยพี่ด้วยกุหลาบ
ตายแล้ว
กุหลาบพี่จมน้ำแล้วเร็วเร็วดึงดึงกันไปดึงดึงดึง
พี่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจมน้ำเลย
ใจหายหมดเลยอ่ะ
ชอบผลักพี่จังเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้ผลักเลยฉันไม่ได้ผลักเอานุ่นชุดพ่อ
กันซีนพี่ตลอดเลยอ่ะพี่บอกแล้วอย่าทำแบบนี้
ฉันไม่ได้ผลักพี่จริงๆนะพี่หล่นลงไป
ก็อยู่กันสองคนใครจะมาผลักพี่ล่ะไม่พี่ไม่เล่นแล้วนะว้ายกุหลาบช่วยพี่หน่อยกุหลาบอ้ายอ้ายตายแล้วอ้ายอ้ายว้ายกุหลาบ
ไม่ได้ผลัก พี่มังคยอ
จ๋า
เดี๋ยวช่วยก่อน
นี่ช่วยกูก่อนกูตกน้ำช่วยกูก่อนเร็วอ้ายอ้าย พี่ขึ้นมาได้แล้ว
เขาลงไปช่วยน่ะ
เอาลงไปทำไมท่านอยากเล่นน้ำเหรอขึ้นมาก่อน ขึ้นมา มีอะไรก็ไม่รู้อะ
มังคยอ
กุหลาบ มาทำไมอะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ ซักผ้าสองคน เหนื่อยไหมจ๊ะ
ฉันไม่เหนื่อยหรอกจ้ะพี่งานพวกนี้ฉันทำเป็นประจำพี่มีธุระอะไรหรือเปล่ารีบพูดมาดีกว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกุหลาบ กุหลาบก็รู้ดีว่าพี่มังคยอผู้นี้ แอบชอบกุหลาบ มาตั้งแต่เราเนี่ยยังเด็กๆจนตอนนี้กุหลาบก็โตแล้ว ใหญ่แล้ว
พี่มังคยอ
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
นาโม
ตัวใหญ่ และพี่คนนี้ ก็อยากจะบอกความในใจกับกุหลาบ ว่าพี่เนี่ย ชอบกุหลาบ และอยากได้กุหลาบ มาเป็นเมียของพี่
หยาบคายกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่มาแล้ว พี่กลับไม่ได้หรอก
นี่ น่าเกลียด ฉันผลักตกน้ำจริงๆนะ มาช่วยหน่อยสิเฮ้ย
กุหลาบ ลงมาข้างล่างก่อน
เธอสวยจริงจริงกิ่งกองแก้วแวบเดียวเห็นแล้วถูกใจ
ถอยไปนะพี่มังคยอ
ขอถามสักคำได้ไหมว่าเธอสนใจพี่บ้างไหมเธอ
ไม่สน
เห็นเธอน่ารักยามทักทายน้องสวยถูกใจอยากเจอแค่เพียงเห็นหน้าก็พาพี่เมิกเพราะว่าหน้าเธอยังไงก็ยังงามยังงามโว้โว้โว้
มังคยอ น่าเกลียด
ว่างมากมั้ง
ยังงามยังยังงามโว้โว้ยังงามยังงามโว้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 ถ้างามแบบนี้พี่แทบตายโอ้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 
ถอยไปนะ พี่มังคยอ ทำอะไรเนี่ย อย่ามาพูดจาน่าเกลียดออกไปเลยนะทำท่าด้วยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 
ฉันบอกให้ออกไปไง
โอ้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  ให้อยากบอกกับเธอเออรักแทบรู้ไหมพี่แอบรักเธอ
อย่าไปเอากุหลาบ
และเธอระไหมใจระเมอพี่เลยทักรักเธอเกินจะทนเอาเป็นใครอาทีชนคนอาทีชายมารักกันไม่นามนเธอสวยเซ็กซี่พี่เริ่มสนรามงามร้อนสวยจนยังไงก็เอาอย่างงามอย่างงามโอ้โห
ถอยไปเลย ถอยไปนะ พยอ น่าเกลียด ทำอะไรเนี่ย
อย่างงามอย่างอย่างงามโอ้โหอย่างงามอย่างงามโว้โว้โว้โหถ้าหากไม่ยอมปั้มเลย
ไม่ชอบหรอกช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปแล้วกุหลาบ
ช่วยด้วย
ไอ้ไอ้ยอออกไปเลยนะออกไป ออกไปเลยกุหลาบ มาแล้ว
มังคยอ
เฮ้ย
เจ็บตรงไหนหรือเปล่ากุหลาบ
ด้วยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ระวังเลย
ไอ้มังคยอกำลังทำอะไรเนี่ย
ทำไม
แหม
จะเอาเหรอ
อืม นี่กินอะไรมาเนี่ย
หมูสะเต๊ะ
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
มังคยอ
ทำไม
ที่ข้าเห็นอยู่
ทำไม
เอ็งทำไม่ถูกต้องนะเพื่อน
ทำไมไม่ถูก
ราชครูสั่งเอาไว้ ว่ากินบนเรือนห้ามถ่ายรถบนหลังคาแต่ภาพที่เห็นเองกำลังข่มขืน
แล้วยังไง ก็กดมันไม่ไว้แหกนี่วะ
เพื่อนเอ๋ย
ทำไม
ราชครูสอนเอาไว้ เราเป็นศิษย์ ก็ต้องจำแล้วก็นำไปใช้ เจ้าทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ
แสดงว่าที่มึงออกมาในครานี้ คือจะมาห้ามกู
ถูกต้องแล้วเพื่อน
แต่ขอโทษทีกูไม่ฟังมึง
ในเมื่อเจ้าทำนิสัยเยี่ยงนี้ เราสองคน
มังคยอ
ก็ไม่สมควรที่จะเป็นเพื่อนกัน
จริงเหรอ เอาสิ ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่ เข้ามาเลย ออกมา
อย่า ตายแล้ว กุหลาบ กุหลาบไป
บาเพียวระวังตัว
ตายเลยมึง
มังคยอ เจ้าไม่ได้ทำเช่นนี้เจ้ากับเราก็คือเพื่อนกัน กุหลาบไม่ใช่ใครอื่นเป็นลูกสาวของท่านครู เจ้าทำเช่นนี้ ไม่เห็นแก่ท่านครูบ้างหรือไง
โชเวโบ เรามังคยอขอเถอะเพื่อน ครั้งนี้เราขอให้เราได้ไหม
ถ้าเป็นเรื่องที่ให้ได้เราก็ให้ได้แต่สิ่งนี้มันไม่ถูกต้องอย่าหาว่าเราเข้าข้างบาเพียวเลย
ถ้าให้ไม่ได้งั้นกูขอชีวิตมึงก็แล้วกัน
เอาอีกแล้ววุ่นวายไปหมดเลย
พี่
มังคยอ
พอแล้วพี่มังคยอทำอะไรเนี่ย พี่มังคยอ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยช่วยด้วย
ตายเลยมึง มา
มาเด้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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่มีดาบสู้ยังไงเล่า
นู่นดาบอยู่นู่นดาบ
รายการนักนะ
ดาบอยู่นู่น มา
อะไรเนี่ยสู้เขาไหวไหม
มันลบมันฟันกันแบบไหนงงไปหมดเลย
มึงตายเลยมึง
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อย่าเข้ามา
ไอ้เพื่อนใจสัตว์บัดซบ ประเดียวจะตบสั่งสอน
เข้ามาไม่ทันต้องแย่แน่ๆเลย
อย่าคิดวู่วาม ไม่ฟังคำวอน หรือคิดกะล่อน เลวไหล
จัดการเลย
มึงนี่สร้างเรื่องใหญ่นะไอ้ระยำแน่จริงมึงก็ไปปล้ำคุณยาย ไอ้หน้าด้าน
พูดมาได้
เอาสิมึงกล้าหรือเปล่า
เราเห็นทั้งหมดแล้ว
น่ากลัวเนาะ
นี่ดูสิเวรกรรมจะให้ผมปั้มคนแก่ งั้นผมขอ ปั้มแม่ดีมั้ง
มึงก็ไปถามผู้ชมทางบ้านเอาแล้วกัน
พูดไปได้
ว่าเขายอมหรือเปล่า
ให้ไปปั้มยายพูดมาได้ไม่คิด
ชอบไม่ใช่เหรอ
นี่ดูสิเวรกรรม
ชอบคนแก่
จะให้ปั้มคนแก่ งั้นกูลองปั๊มแม่ดีมั้ง ร้องบอกให้รู้ ว่าคนที่อยู่ข้างหลัง พวกแก ก็ระวังตัวไว้
ไอ้หน้าด้าน
รับรองติดใจเดี๋ยวจะให้ร้องจาก ประเดียวน้ำหมากกระจาย
จัดการมาเลย
เอาอีกแล้ว
ไอ้มังคยอ
ว่าไงสกังวล
ข้าสกังมนไม่เคยคิดมาก่อน ว่านิสัยของเพื่อน จะต่ำตมเยี่ยงนี้
<laughs> ก็นี่แหละคือนิสัยของกูณหน้าร้านประซ้อมมึงไม่เข็ดเหรอวะ
เอาสิวะ มึงเปรียบเสมือนไอ้สัญชาติคังคกถ้าหากยางหัวไม่ตกไม่รู้สึกตัว
ลองดู
มา
ระวังนะเว้ยสกัง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สกังวลระวังนะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง
มึงเจอไม่ตายกูหน่อยมึง
มาสิวะ
เฮ้ยไอ้เฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ย
ไปไปไป
ไป
ไปเร็วเร็วไปเร็วเธอไปเร็วไปเร็ว
ฮะ เลือด ไอ้สเกิงมน ตั้งแต่กูเกิดมา ไม่เคยมีใครทำเลือดกูออกได้ มึงคือคนแรก และกูสาบานว่าจะเป็นคนสุดท้าย ลูกผู้ชาย สิบปีแก้แค้นยังไม่สาย มึงกับกู เห็นดีกันแน่
ตายแล้ว
เดี๋ยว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 หยุด
ไปเลยไป เลยหยุดหยุดทำไมอะ
หยุดกันหยุดไม่ได้หยุด
ทำไมต้องหยุด
มึงดึงกูมาทำไมอีต้ากิน
มึงไม่เห็นเหรอ
ทำไม
ไอ้มังคยอมันอาละวาดขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้กูจะฟันหน้ามันอยู่แล้ว
กูเห็นมึงหงอยเป็นหมาเหงาเลย
แต่เดี๋ยวซ่อนกลิ่นเป็นห่วงพี่เหรอ
บ้าหรือเปล่าอ่ะพี่มาพูดแบบนี้
เออซ่อนกลิ่นจ๋า
มันเขินนะพี่
เออซ่อนกลิ่นจ๋า
บ้าหรือเปล่าพี่อะ
เออซ่อนกลิ่นเอาแค่ตอแหลพอไม่ต้องถึงกระดอก
ฉันเขินนี่
ออมชอมออมชอมจ้ะ
คือว่าฉันก็พูดตรงๆเลยนะ
พูดตรงๆเลยนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากให้พี่เป็นอะไรถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาแล้วซ่อนกลิ่นจะอยู่กับใครอะ
พี่พี่ก็อยากบอกกับซ่อนกลิ่นตรงๆเลยนะจ๊ะ
บอกว่า
ไม่อ้อมค้อมเลยนะจ๊ะ
จ้า
พี่ตดจ้ะ